สวัสดีค่ะพี่น้องมาแล้วไม่ละเผาตะลุวันพาเพื่อนไม่ละพี่น้อง คลิปนี้ พาพี่น้องเอาเบิ่งความสวยความงาม ระวัง เตยลาลงมาพี่น้องเอ้ย สะอ่อนเด้สะอ่อนเด้ สะอ่อนเด้สะอ่อนเด้ สะอ่อนมาลัยสะอ่อนมาลัยเด้ สะอ่อนมาลัยแต่ละผู้แต่ละคนเด้สะอ่อนพระเอกเด
เนี่ยมาไล่ผมอ่ะ
้โอ้มาลัยพระเอกคือยำหยาบ หยาบ
เนี่ยเขาเรียกมาลัยเงิน
มาลัยเงินนั่นบ่เนี่ย
ที่แม่ได้นะเขาเอิ้นมาลัยกระดาษ
แม่น <laughs> อันใดแม่ก็ดีใจเบิด
มาลัยเงินดีกว่า
แม่นบ่แต่แม่อยากได้มาลัยกระดาษ
การใช้ไป
ไปแล้วการใช้น่ะไปแล้วจะคือ
ข้อมหัก
สิได้สิได้ให้น้ำอยู่นี่นี่มองเพิ่นนี้เลยนะมองเพิ่นสิได้ให้น้ำอยู่ตอนนี้น่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ตายแล้วแบบ
เห็นแตะมองแล้ว อยู่น้ำกัน
ญาติเนาะ ญาติคุณอะ
งาน
ไม่หยังคุณแม่
ปอ
คุณอะ
ด ปอดพี่น้องเอ้ยน้องอังเปา ปืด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  โอ้ยถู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 ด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 ู อ่อนช้อนดี ดีทุยทุยทุยดูดูดู อ่อนช้อนดี โอ้โห อ่อนช้อนค่ะอ่อนช้อนอ่อนช้อนอ่อนช้อน โอ้ น้องแอนอรดี ปาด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  สวรรค์หลาย อ่อนอ่อนช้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 อน ได้แต่อ่อนช้อนหมู เอา แม่นแล้วย้ำใดบ่ได้ นี่ให้หมูเบิ่งเนาะ ย้ำใดจนว่า ข้อ <laughs> อ๋อ
ได้อยู่แม่
ค่ะได้ มือใดมือบอนั่นล่ะแต่แม่น่ะมีแต่มือบอ
บ่เหลือ
<laughs> สำหรับแม่มีแต่มือบอ
น้อยหูที่ไหมเนี่ย น้อย
น้อย
น้อยละ
<laughs> น้อยเอ้ยน้อย <laughs> เอ้ย อ่อนซ้อนดีอ่อนซ้อนดีอ่อนซ้อนดีพี่น้องเลย ปาด ปาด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 มาลัดเบิ่งอีกก่อนพี่น้อง มาลัดอยู่นี่ลัดข้อหอมเด้อนั่นปาดพี่น้องเอ้ยพระเอกวัดศิวดล
มาไร
หนักบ่ล่ะหนักบ่
ขอบคุณอั่งเปาที่ทำมาเซอร์ไพรส์นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่สาวจากกทมด้วยนะครับ
อดซ่อนหลายอดซ่อนหลายบาด
เฮ้ปากปางพี่น้อง เอฟ ซี สกลสกล
ค่ะ หนักบ่
เกือบสินักอยู่
เฮ้ย ยังหนักเลย
เปลี่ยนสุดก่อนแม่เปลี่ยนสุดก่อน
ไปไปไปลูกไปไปเก็บของเดินทางต่อเดินทางต่อจ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะโอ้อดซ่อนหลายอดซ่อนหลายพี่น้อง เอาภาพเป็นน้ำหาเบิง น้ำหาเบิงโอ้ อืม หาเลาะเบิงไปเรื่อยๆ ตอนนี้ แม่ลำเภาลงเวทีก่อนหมู่ รู้สึกว่า สาม สาม อดซ้อนมาไล่ <laughs> อดซ้อนมาไล่เพิ่นสาม
ได้หลายเนาะ เขาก็ได้คือกัน น้ำอยู่อยู่สี่แยกแต่ยำย้ายเอิ้นเอาดอก
เขาได้ <laughs> อันที่แยกเอาไว้อีน้องสามผู้เดียว <laughs> โอ้ยอ่อนซ้อนหลายพี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนน้ำลูกน้ำเต้า อ่อนซ้อนน้ำลูกน้ำเต้า ไปทั้งปีบ่เห็นพี่น้องไปทั้งปีลูก ปาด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 เก็บสิ่งเก็บของละเก็บสิ่งเก็บของ เก็บสิ่งเก็บของ เว้ย อู้ มันหนังมันหนังมันหนังมันน่ากลัวแท้เสียงอีหยังมาเลือดเทือดเท่ามันน่ากลัวแท้ ปาติโตปฏิโตเอาขอดหยังเนาะแม่ก็เออ <laughs> นั่งขอดอีหยัง พุ่นน่ะ ปาดปาดนั่ง
สิไล่มันออกจากเงี้ยจาก
โอ้ย อาดขอดเสื้อผ้าก็จังสิแล่นหนีน้ำผู้บ่าวให้เว้ย ขอดเสื้อผ้าไปแล้ว <laughs> ก็น่ะโอ้ย
แต่กี้เป็นเด็กหน่อยให้ดี
เอาตะกี้แม่นมันสิไปหันมานี่พวกแม่พาเฮ็ดจังซี่ดีดีเด้เห็นเบิ่นเฮ็ด เห็นบ่ใหญ่แม่ใหญ่แล้วเฮ็ด
โอ้ยสอนพระเอกวันพระเอกตรงเด้
อ่อน อ่อนซ้อนเพิ่นเด้ของเจ้าของนั่นเต็มกระเป๋าอยู่นั่นออกมาสอนซ้อนนั่นเต็มกระเป๋าอยู่นั่น อืม อ่อนซ้อนคือกันนั่นล่ะ อ่อนซ้อนคือกันนั่นล่ะ อืม อ่ะ แรงเฮาสิไปทำการแสดงอยู่ ทางหนองคายพี่น้องอำเภอสะไครอำเภอสะไคร อยู่บ้านคลองสร้างพี่น้องอยู่บ้านคลองสร้าง อยู่บ้านคลองสร้างสะไครแต่ตอนนี้ ลงเวทีแล้วพี่น้องลงเวทีแล้ว ต่างคนต่างเก็บสิ่งเก็บของอีลูกกุกกุนอีลูกกุกกุน เก็บเก็บต่างคนต่างเก็บอีลูกกุกกุนอีลูกกุกกุน นี่คือการทำงาน คนเก่ง คนเก่ง น้องกุ้งคนเก่งนะ ทางทีมอาจารย์น้องตีก็กำลังขนสิ่งขนของลงมา
แล้ว
บ่บ่ไปรถส่วนตัวหรือว่าไป
ใช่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 
รถส่วนตัวบ่ลูกอืม
แม่นแม่
สำบายไปรถส่วนตัวจัง
ไปนอนพุ่นล่ะนอนงานพุ่นล่ะแล้วก็จั่ง่สิได้ตื่น
แม น
อันนี้แหน่บ่ต้องฟ้าวขับรถ
ดีแล้วลูกดีแล้ว
มื้อใดก็มีแต่ฟ้าวแม่มื้อใดก็ออก่
แม น
มื้ออุบลกับมื้อสิมาสารคามก็มานี่ล่ะ
เออ
ได้นอนเทื่อละบ่กี่ชั่วโมงหนึ่งมื้อหนึ่ง
เอ้ ยค่ะเอา
เมื่อย
เอารถส่วนตัวมาก็สำบาย
ก็เลย ตาเหลืองหมดแล้ว
แต่เอ้ยสำบายคักปานหยังล่ะเอารถส่วนตัวมา
มื้อนี้ก็เลยสิไปนอนหมังไว้
ดีแล้วลูกดีแล้วดีแล้วดีแล้วเอา
ค่ำปั๊บเลยจั่งสิได้เข้าหลังเวที
สู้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  <laughs>
เวียนอยู่นั่น
อืม เอา หมู่คือหอก็ลงงานเจ้าของก็จังไว้แต่
ลงหมดแล้ว
เตี้ยเอาเอ็นมงกุฎพ่อคือหอก็ลงมาหนึ่งนี่
มงกุฎไอ้
เตี้ย <laughs> เตี้ยโอ้
เราเป็นคนซ่า
มันมีแนวสิใส่สิหวานซะดอก ใส่แน่ อันหมู่เขาเจ้าหนักมาไล่ หมู่ลูกหมู่เต้าเขาหนักมาไล่แต่มันเฝ้าหนักหนักกองจมให้แน่ซะเด้จมให้แน่ จะจ้างสิจ้างสิจ้างสิจ้าง
จ้างเอา
จ้าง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 
แต่แต่แต่ไอ้การมันยังจ้างอีน้องสามเนาะ
อันนี้ก็กระจ้างคือกันแต่สิจ้างเอ้า <laughs> ไปแล้ว สิพาอวยมาทางนี้พี่น้องอวยมาทาง สิไปทางรถเฮาสิไปหาอีแม่ ลำไย แล้วนอน ข้างเมียมื้อนี้เราได้เรียกตัวดีบ่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาว่า
อ่า
<laughs> อ่าลูกเต้าเก็บสิ่งเก็บของลูกเต้าเก็บสิ่งเก็บของ
อ่า กล้วยกล้วยเด็ก ไอ้อยู่ในรัง
เก็บสิ่งเก็บของ
อยู่ในตะกร้าส่วนตัว private private เอาไว้ตรงนี้แหละ ขอบใจมากเพื่อนสาวแม่
มาแล้วพี่น้อง มาตั้งปีแล้วมาตั้งปีแล้ว นั่นอีพอ คุมกับอีน้องสาม
ส่งเดียวไปเนี่ยบ่มา
มาหอดแล้วพี่น้องก็เลยสิมาถาม
โอ้ยอย่ามาถ่ายตอนล่างหน้าเขาอยากอายคนโอ้ยเหอะ
จะได้เห็นหยังหนาแต่งกับบ่แต่งมันก็บ่ลื่นกันแหม่
อย่าว่าเถอะ
<laughs> บ่แม่น
ห้าล่างหน้าออกแล้วเพราะปันแมวยองกีทานไฟนี่นี่
มี มีมี มี อัน เอฟ ซี เพิ่นบอกมาถาม ว่าอีแม่ลำไยนอนอยู่ข้างเมมได้เลขตัวดีบ่ว่าซั่น้
โอ ยบ่ฝันเลยล่ะไม่คืนนี่
โอ
แม่นอนมันจะขางเมมแล้ว
้
หลายเมนแล้ว
โอ้บ่ฝันเลยมันบ่แม่
แต่ว่า เออฝันแต่คืนก่อนพุ่นล่ะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี่คืนสุดท้ายเดี๋ยวจะไปฝัน
อืม อืม
ฝันชิวๆด้วยแม่
ที่
เออเดี๋ยว
แต่ว่าแม่
เพิ่น
เดี๋ยวยายแม่เผา
แม่ลำไยแล้วเรากระซิบกระซาบบอกเราได้ว่าเรามักเลขสอง
อ
จักอีสองหยัง
ืมอืมอืมอืมเพิ่นอันรุ่นกันว่า
เปิดนักแม่ลำไย
แม่ฝันคิวเด้งวดที่แล้วแม่ก็ฝัน
เพิ่นถามว่าไป หมู่เพิ่นว่าไปถามแม่ลำไยแน่ว่า เรานอนข้างเมียนเราได้เลขตัวใดว่าซั่นเราฝันดีบ่ว่าซั่น
เดี๋ยวมื้ออื่นให้แม่ลำเภาบอกให้เด้อ
เดี๋ยวมาถาม ค่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวแม่ไปนอนนี่จะคืนก่อน
โอ้นอนอีกจะขึ้นก่อนว่าสิ
โปรดใช้วิระ
จ้ะ
บู๊ย
วิจารณญาณในการรับชมนะพี่น้องเด้อระวังแม่ลำเภากับแม่ลำไย
รับเหมือนกันเด้บัดนี้
ระวังแม่ลำไยกับแม่ลำเภา
แม่น
นะพี่น้องเด้อ
อืม
มือแรกมือแรกนี่ผมเคยไปร่ำในบ้านของสร้างนี่
อืม
ผมก็เคยไปปีนั้นผมไปน้ำใจเกินแล้วก็ถือเลขแปดหา
ว่า
นั่นก็นะ
ไปฟอนเอาโกโก้เลยปีนั้น
พูดอะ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 อุ้ย
อันที่บอกช่วยได้ฟังคือมองตั้งไว้
เออบอกแม่เนี่ยตรงไหนน่ะ
มองตั้งไว้ที่แคบแคบ
แค่พี่ดีพอ
มือนี่ติมือนี่ติ
แม่นครับบานนี้เม่มที่อยู่ข้างนอกคนสิไล่รถไปจอดข้างนอกปัดเลย
แค่แค่
นี่แน่
แม่ดีแล้ว
นี่นะคือมองมันตาย
อีกแล้วอีกแล้วดีแล้วดีแล้ว
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
สามปีขึ้นหลังขอไปน้ำหมอลำใจเกินร้อยปีนั้นก็ถือเลขก็ฟอนเอาโกโก้พร้อม
ดีแล้วแม่กันว่า อืม อืม
บ้านคอกสร้าง หลังเวทีแคบอะรถรถ
เอามาลุ้นกันพี่น้อง
แคบแคบ
นี่บ่มีสิทธิ์เข้าไปเลย
มาลุ้นกันมาลุ้นกัน
มีมีครับหลังเวที
รถนี่บ่มีสิทธิ์เข้าไปเลย
หลังหลังเวทีเป็นโกโก้
อืมอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โกโก้ใหญ่ป่ะ
ืม
มาแรงเจอกัน
อ่าอ่ามันแรงคือกันว่าสั่น
แย่ง
โอ
แคบเอาสิ้นี่ว่ารถจริงๆไม่ได้เอาเคยไปเลย
อ่ะ โอ้ยบ้านคอกสร้างเพิ่นจ้างหมาลำดีๆนะพ่อเพิ่นจ้างหมาลำดีๆอ่ะมื้อแลงมาพ้อกันอยู่ทั้งบ้านคอกสร้างพี่น้อง ค่ะมื้อแลงบ้านคอกสร้างครับอีพ่อสุขุม
ขออนุญาตยีบจักบาท
เอาเอาเลยพ่อเอาคาเทียมันได้ซ้ำเศร้าพ่อบอกในเด้อได้ตัวใดก็บอกลูกบอกเต้านะ
เดี๋ยว สิว่าหนึ่งสู่ฟัง เบิ่งเวลาเนี่ยสิสั่งคนเตยล่าก็ได้มันบ่แจ้งพี่น้องจะเอาค้อนดึกหัว
จังซี่มื้อนี้พ่อเราอั่นอัน มันเป็นกระเทยมาหน้าเราแต่งสุดบ่ทัน มื้อนี้อ่ะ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 
อันชิมซ้ำนี่ขออนุญาตพี่น้องครับไปอาบน้ำนะครับ
ค่ะ
มื้อแรงพอกันอยู่บ้านกองสร้างครับพี่น้องครับเอาสุดท้ายไปเมื่อพี่น้องครับอยู่ดีกินแซ่บทุกคน
ค่ะ
อยากไปไพ่ไข่เจ็บพอกันไม่ชิมหน้าครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ